ในการปฏิบัติตอนนี้รถถังกำลังเคลื่อนที่เพื่อหาเป้าหมาย
ไปแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ขอเสียงเป็นกำลังใจด้วยครับ
รถถังคันนี้มีคุณลักษณะเช่นเดียวกันกับรถถัง M60A1 ที่ท่านได้รับชมมาก่อนหน้านี้ แต่มีข้อแตกต่างที่สามารถ พบได้ภายนอกตัวรถ 3 จุด จุดที่ 1 คือบริเวณลำกล้องปืนใหญ่รถถังของ M60A3 จะมีปลอกรักษาอุณหภูมิ M60A1 ไม่มี จุดที่ 2 คือด้านบนของลำกล้องปืนใหญ่รถถัง M60A1 จะมีไฟฉายซีนอน ส่วน M60A3 ไม่มี เพราะกล้องเรืองเป็นแบบจับภาพด้วยรังสีความร้อน thermal sight จุดที่ 3 ก็คือบริเวณด้านบนของป้อมปืนด้านหลังผู้บังคับรถ M60A3 จะมีเครื่องวัดความเร็วลมทางข้าง ส่วน M60A1 ไม่มี
ต่อไปเชิญรับชมการยิงด้วยกระสุนจริงจาก M60A3 นะครับการยิงต่อเป้าหมายด้านล่างทางขวามือนะครับ
เราจอดยิงมาแล้วเรามาดู เคลื่อนที่ยิงกันบ้างนะครับ ก็มีความแม่นยำนะครับ เมื่อกี้ผู้บรรยายบอกด้านล่างขวานะครับ จริงๆเป็นด้านล่างซ้ายขอกราบขออภัยด้วยครับ ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับการรบและการ